นมัสการครับปู่ครับผม
นมัสการค่ะปู
เจริญพรเจริญพร
น่ะก็เลยลืมคำเว้าให้ข่อยเปลี่ยนหม่องก็ได้ทำไม
เอาไปโลดเอาไปโลด
ฟังไว้ไกลแบบนี้จะได้ยินเสียงอยู่ อันนี้ก็เพิ่งหักเสียงก็บ่ซื้อใหม่เลยเนี่ย
เอาไหม
โอ้ย
เออ
เออเอานั่นได้แล้ว
อ๋อ
ปิดข่อยไม่เนี่ยใหญ่
เอาเริ่มไหม
ปิดนั่นน่ะ
นมัสการครับปู่ครับผม
นมัสการค่ะปู
เจริญพรเด้อเจริญพร
ครับผมเปลี่ยนไดปู่บุญงวดที่แล้วเปลี่ยนไดครับผมปู่
ที่แล้ว มาสองตัว
มาสองตัว
มันบอกเขาเบิด
เอายังไงก็ว่ามาสองตัวอธิบายนะปู่
ก็สิเอาลายแถวบ่
<laughs> อ้าว ให้250
อ๋อ
เออ
250
520เนาะมัน
250เลขมันก็ออก02มันก็ถือตัวสั่น
มัน ก็ถึงสองตัวมันมาเบิดเด้
โอ้ยอย่าให้มันมาทีละหลายตัวเลยถอ
มันได้น้อย อย่า
กาว่าสิเอา 3ตัวแตกมันบ่ปู่เดี๋ยวนี้
โยมอย่า FC เฮามันสิออกพรรษาเด้นี่
โอ้ใกล้สิออกพรรษาแล้วกาว่าสิมีงวดเอา3ตัวแตกจังๆอยู่บ่ปู่
มันไกลแล้วมัน จังๆตัวแต่ละเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะ
ปะโตแม่นแม่นอีหลีนั่นล่ะให้ถือจังๆ3ตัวนะจักบาทนะเนาะปู่เนาะ
แม่นอยู่
เอาแบบบ่ต้องกลับเลยนะ
เอาคักอยู่ใส่เอาคักมาหั่นจะเป็นจังไดจังวะมัน
ครับ ที่จริงเลขปู่บอกมันถืออยู่ดิแต่ว่าเขาเจ้าหมุนมาบ่ถือเข้าซื่อๆ
แม่นอยู่ ให้แต่ละว่าให้ถือมันหมุนบ่ถือจักเทื่อมันเป็นจังได๋บ่หมุนมาให้มันใส่เนี่ยวะ
ครับผมบ่หมุนมาบ่ตรงเฮาซื่อดิ บางนึงนี่ปู่ให้
ไอ้ห้าให้
อะไรก่อนฮะ
ไอ้520ไอ้250มันมาเป็น202มันบ่เอาหามาใส่นำ
250 ครับผม ขาดหาไปตัวนึงเนาะปู่เนาะ
มันเอาใส่บ่เบิดบ่จังว่าเด็กหาบ่เอาใส่บ่ว่าซั่นเนาะ
แต่ว่าผมว่าอยู่ แต่ว่า เริ่มข้าวนี่เอ้าเลขปู่บุญ ต้องเข้าอยู่นะว่าซั่นดอกแต่ว่าพูดถึงว่าคันพูดเป็นผู้เอาเป็นเนาะ ครับ
ก็มีผู้ถืออยู่หั่นว่าถือมันถือแต่พอได้ทุนปู่ว่าซั่นผู้อันตัวมหาหลายว่าบ่ได้หลายเดี๋ยวตัวทุนมัน
ว่า ครับ
ตัดเด่นบ่หาเด่นหลายตัวนี้เพราะว่าเอา
ครับผม เอาไหมซั่น
จักสิว่าจังได๋เอา มันบ่ทันมีโชคหรอวะก็เลยว่า
ครับ มันทางสิมีจังหวะได้โชคอยู่ดอกปู่ มีจังหวะเพิ่นสิได้ จังๆอยู่ดอก คันปู่บ่เซาปล่อยแต่นี่ฮอดอีก4ปีนี่จังได๋ก็ถือ
มันต้องถืออยู่แน่เนาะ
ครับ
<laughs>
มันต้องถืองวดใดงวดหนึ่งจังๆ
อย่า จะเศร้าหมุนก่อนละเรื่อง
อย่า
<laughs>
ย่านแต่เขาเศร้าหมุนก่อน นะครับปล่อยไปเรื่อยๆเนาะเขาก็บอกก็ถือว่าเลขปู่ก็บ่หลายโตเนาะน่าติดตามน่าสนใจอยู่ดิ
บัดคอเขาแล้วมันก็บ่หลายผู้พยายามตัดให้น้อยโลดเด้
แม่นคันมันเลขหลายโตก็ว่าไปอย่างอันนี้มันเลขน้อยโตก็เลย
เพราะว่าผู้
ผมก็เลยว่าแม่น แม่นมันบ่เข้าสักเต็มที่ก็ถือว่าก็ยังดึงทุนขึ้นได้อยู่เนาะ ผู้เพิ่นตัดซื้อเพิ่นก็ซื้ออยู่02 20 02จังซี่
คืออยู่มันสำคัญมันก็ธรรมดาผู้มือนี้มันโซเชียลมันหลาย
ครับผม
ผู้มักน้ำแน่ผู้มักทางอื่นน้ำแน่ก็ ถือตัวนี้แน่บ่ถือตัวหุ่นมามันก็ไปลบไปบ่เหลือทุน
ครับ
ก็เจ้าก็ได้
บ่อึดแต่เลขสิซื้อ
โอ้ยแต่เด็กสิซื้อบัดนี้
ครับ บัดนี้เป็นไดงวดนี้เฮาบัดนี้ปู่มีฝันมีหยังไปมีได้ท่านได้นั่งฝันไปคือได้จังได
วันนี้ แต่นั่งฝันคือว่าน่ะ คือบาง ให้บางตองวันมาให้ไว้ให้หกไว้เนาะในต้องหก
เอาให้แล้วบ่นี่ปู่ให้แล้วบ่
ให้หกไว้ทีนึงแล้ว
โอ้ให้หกตัวเดียวนะ
ให้หกตัวเดียว
บางตองวดหั่น
บ่มีตัว บางตองวันนั่งได้หกจ้าเห็นแต่เลขหกก็นั่งยาวในสมาธิก็บ่เข้ามันเป็นจังได๋ว่าซั่นดอก
โอ้ โอ้แม่นแม่นแม่นผมจำได้แล้วปู่ให้หกไว้ตัวเดียว
กำลังสิว่า มันเป็น6 9 9 6บ่ว่าซั่นดอกมันก็เลยไปให้เป็นตีใส่60เอา
ครับผมเอ้าจังไดค่อยวางซั่นบัดนี้ปู่ล่าสุดนี่เป็นไดเอาลองเว้าสู่ฟังดูคือวางซั่น
บัดล่าสุดนี่ เห็นเมื่อคืนนี่แหละ
เอามื้อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ว่าจนขึ้นมายืนบ่าบ่ทันเขาเจ้าก็ปรับกลับมาบ่ทันมันแจ้งก่อน
ค่าย่างน้ำซองเบิ่งเลขหั่น
ยากหลาย โอ้ยอุกอังเลยพระก็บ่ได้รับไปนอนเมื่อคืนมา อย่าแต่มันออกพรรษาก่อน
จักผู้
เกือบกลับมาบ่ทันโอ้ยก็บินบาตบ่ทันมื้อเช้านี่
ผู้ บ่ เป็นจังไดคือเป็นจังซั่นเพิ่นมาให้ในลักษณะใดปู่ลองเว้าสู่ฟังดู
เอานำเอาเนาะนำไปนั่งคุ้มเอาแล้วเนาะ
ครับ โอ้นำไปคุ้มเอาพุ่นน่ะ
โอ้ย ไม่เกี่ยวออกไปเรื่อยๆไปสิออกไปเรื่อยๆไปจังได๋มาอย่างเรียกตัวเดียวมาจังได๋ว่าซั่นเนาะ
โอ้นั่นนั่นนั่น
คุ้มเบิ่ง
เพิ่นวางใดบัดนี้ปู่เพิ่นว่าจังไดบัด
59ว่าซั่น
59
แม่น
เพิ่นว่า
ว่า
เพิ่นบ่ให้สามตัวบ่ปู่ให้สองตัวเท่านี้บ่
ตามตัวปูมีใส่ให้อยู่
บ่
มีอยู่
โอ้แต่เก่าปู่นี่คันได้ฝันนี่แม่นโลดดิ
59
คันได้ฝันนี่แม่นโลด
ปูคิดว่ามาเด็ก
หลายงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าตั้งแต่ผมทายปู่มานี่ผมก็หลุดงวดนึงเนาะ
แม่น
เท่านั้นนอกนั้นก็เข้ามาตลอดรวมถึงงวดวังนึงนี่ก็ ยังถือว่าเขาคันผู้เอาเป็นเนาะ
ก็ปูว่าเป็นก็ได้ตัวนี้ก็ว่าได้แต่พอได้ทุนคือว่าน่ะ
ครับ
มันบ่ได้ตัดว่าตัวนี้นักให้เขาเจ้าจังซี่นะ
อืม เป็นจังไดค่อยว่า95เพิ่นมาเว้าว่าจังไดเว้าลักษณะใดปู่ในฝันในนิมิตปู่หั่น
มันก็คือเก่าแล้วเว้าให้ได้ยินนี่แล้วโลด
โอ้นั่งสมาธิอยู่นี่ได้ยินในกล้องในหูเลย
นั่น แม่น
บัดนี้เอาหาใส่เด้อว่าซั่นบ่เพิ่นว่า
เออ หาว่าซั่นหาเก้าว่า
หา มาเว้าคำเดียวนี่หา
เออหาเก้าว่าซั่นหาเก้าเลขหาเก้าเด้อว่า
บ่ โอ้มาเว้าว่าหาเก้าเด้อ
เลขหาเก้าจังได้
โอ้ยคือเป็นแต่ออกยากแต่เลขหาเก้าแต่ว่าก็มีสิทธิ์ออกได้ทุกโตน
โอ้คือยามมื้อเช้านั่งย่างบิณฑบาตโอ้เลขเป็นตาเลขอันเขาสิซื้อได้บ่ FC เลขตัวนี้มันเป็นเลข
ครับ
มงคลเขาเจ้าว่าซั่น
59หรือ95ปู่
ว่าหาเก้า
59
มันก็สิกลับเอาดอกว่าเนาะ
หาเก้าเก้าหาตัวเดียวกันนี่ล่ะว่า
ครับผมเพิ่นบอ
สิซื้อปานนั้นเนาะ
กับใครกับข้า
กว่าล่างคือบนบ่ล่ะล่างเด้อบนเด้อจังซี่เพิ่นว่าบ่ปู่
เลขส่วนมากก็เลขปู่กันมาช่วงนี้มันมามันเต็มมาบน เต็มมาบน ปู่คิดว่านะ
คันลักษณะนี้สิมาบน
แม่น มาบน
เนี่ย คันบนนี่ต้องหาตัวใส่อีกตัวหนึงปู่ว่าสิหาตัวใส่ว่าสิเอาตัวใดเป็นมาเป็นหลักร้อยหลักสิบอีหยัง
เอาเจ็ดใส่
เอาเจ็ดใส่
แม่น
ปู่สิเอามาเป็นหลักใดนี่หลักร้อยบ่
เอาเป็นหลักร้อย
โอ้
เลขว่าตัวสามตัวนี่หมุนใส่กันโลด
ครับผม759หรือ795ปู่
เบาพื้นปู่มากนี่ เว้าความมากอยู่นี่ ปู่โลด ก็สิว่าเอาเจ็ดใส่มันเป็นเลข ปูมักเลขเจ็ดนี่มัน ตั้งแต่ต้นงวดอีหลีพุ่นน่ะ
ครับ
ตั้งแต่มื้อเลขออก
ครับ
มันเคยมาเลขตัวนี้มันเคยมาแต่มันบ่มาเบิดสุดนั่นก็เคยเห็น
อืม มันมาเครื่องเดียวซั่นบ่ปู่
มาครึ่งเดียวปู่เห็นเลขมันเห็นเลขไอ้7 7 7 1หรือ7 7 2เนี่ยตอนที่แรก
ที่แรกอีหลีน่ะ
ตั้งแต่มื้อเลขออกเลยใหม่ๆพุ่นน่ะ
โอ้ นี่
ปู่คิดว่าเลขตัวนึงสิมานำมาอีกเลขซุ่มนั้น
แปลว่าเว้าบ่เบิดตัวนี้ปู่เว้ายังบ่เบิด
ตอนนั้นมัน เพราะว่าปู่คิดว่าเลขบางหันบ่เลยบอกให้เขาเจ้าว่าซั่นถือหวยลาวล่ะบอกเอาเจ็ดใส่ไข่บางหันน่ะ
แน่
ตอนในหกตัวเดียวน่ะลืมไปยังวะ
ครับ
แต่ว่ามาคิดพอโอ้ยก็เว้าอยู่มื้อนั้นว่ากัน
ครับ
ปู่มันลงเลข65โอ้ยผมบ่ได้ลงเลข67ให้เขาเจ้าให้หวยลาวแม่ว่า
ครับผม
เว้าอยู่มื้อนั้นเพราะผมขี่รถกลับมาแล้วยังเว้า
ว่า
คิดบ่ทัน บัดนี้มาคิดพอเลขโอ้ยเลขบัดนี้เห็นเนี่ยมาเห็นเลขหวยลาวออก76อยู่เนาะโอ้ยเลขตัว
โอ้ อืม
ต่องวดตัว7 7 7 1 7 2มันมาแล้วตัวเลข7ก็เลยว่าแสดงว่า7ตัวนี้สิมาเป็นหวยตัวที่3
ครับ ครับ ครับ
ใส่ฝันเมื่อคืนนี่ ผมว่านะ
อืม
คันมันเอาไว้ฮอดโค้งสุดท้ายปู่ก็ตัดใส่จังซี่โลดหวย
ตัดใส่เลย
จัดใส่จังซี่โลด
795ไปเลย
795บ่795 975คันว่ามันอันก็มันอันตัวได้ซื้อได้ซื้อให้นักโลดนะ
เก้า โอ้ คันบ่
755 795 59จังซี่
แม่น คันว่าเพิ่น
7997นี่
บ่อยากให้มันอั้นนี่เราก็ต้องเอาเก้ามาไว้ทางหน้า
แม่น
957เนาะ
แม่น
อืม
ปู่คิดว่าจะเป็นจังซี่อยู่เดียวนี้เด็กนะ
โอ้ สวยอยู่ที่เลข 75
เพราะว่าแล้วเจ็ดเห็นเฮียงกันสองตัวไง
ครับผม
คือมันต้องมาจังไดล่ะ ลืมเว้าใส่หวยมื้อนั้นได้6ตัวเดียวลืมคิดพ้อโอ้
เห็นไอ้เลขเจ็ดเฮียงกันสองตัวสมมุติจังได
เฮียงกันเด็ก7เฮียง7 7
เนี่ยงวดบางนึงออก66งวดนี้สิบ่เป็น77ซะบ่บัดนี้ปู่
จากแล้ว
โอ
เฮ็ดแต่ละเห็นตั้งแต่มันต่องวดผมอ้ายเด็ก7เฮียงเท่าไหร่พี่น้องว่า
้ บ่ เลขเจ็ดเฮียงกันสองตัว
มันมีผู้ใดเอฟไอ้
โอ้
ช่องไหนเพิ่นโทรมาหาอยู่
ครับ
ปู่ให้ไปอยู่แต่มื้อนั้นมึงเรียกออกแล้วพุ่นละ
อา
ปู่เรียกตัวไหนปู่งวดนี่ปู่ว่าซั่นผมจะได้เรียกน้ำปู่ไปลงช่องนะว่าซั่นคนอยู่ทั้งผู้ทั้งร้อยอยู่ทั้งกาฬสินธุ์พุ่น
อืมครับ
ห้วยเอาเจ็ดไปวิ่งเด้อปู่ว่าจังซี่
อืม
ปู่เห็นแต่เด็ก7 7อยู่มันเป็นมันคืออยู่บ่ลองเบิ่งเด้อว่าซั่นดอก
ครับ
เอาก็มันถูกสิไปหาปู่อยู่เพิ่นว่า บอกเพิ่นอยู่แต่มื้อเดียวใหม่ๆพุ่นน่ะเพิ่นโทรมาหา
ครับผม
โอ้มันติดตามมันก็ติดตามในช่องนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นติดตามไปมันเห็นเลขปู่เขาเพิ่นว่า
ครับ
มาหันเขาเลขสองตัวเพิ่นว่า
อืม
มันโทรมาหาผมอยากได้เลขปู่มาลง บ่ทันมีเลขแล้วว่าคันเลขเอาเลขวิ่งไปก่อนเด้อเพิ่นว่าเอาผมบอกให้เจ้าวิ่ง7ตอนนั้น
ครับผม อืม
จังว่าปู่ว่า มันน่าสิมา
ครับ
โยมเฮาก็ มันสิขึ้นอยู่บ่เลขว่า ว่าน่าขึ้นอยู่ล่ะ
ขึ้นสิขึ้นตัวใดล่ะปู่บัดคิดว่า คันสมมุติว่ามันขึ้น โอ้ย
ขึ้น
บ่เว้าเรื่องขึ้นล่ะปู่เอานี่นะมันสิออกตัวนี้ล่ะคันเว้าหลายมันหลายเนาะ
เนาะ มันขึ้นคือเลข คันเฮาสิไปตีเลขตัวเห็นเลข6ตัวเดียวหันหัวขึ้นหัวลงเป็น6 9จังซี่นะ
โอ้หมายถึงจั่งซั้น
ปู่ว่า คันมันขึ้นก็มันขึ้นจาก5 9เป็น6 9
โอ้ๆๆๆครับ
ปู่ว่านะ ถ้าว่าซั่นก็จะ9เลข6เลข9เป็นเลข6หรือ6 5
ก็สิเป็น 56จั่งซี้บ่765จั่งซี้บ่ปะโธ่สเตตเลยตัวนั้น
จังว่า
เรียงเลยตัวนั้น
ที่จริงปู่คิดอยู่แต่ว่ารู้ว่าเป็นเลขเลี่ยงปู่ก็เลยบ่มัก
โอ
ปู่ก็จะว่าปู่กำลังเว้านี่ล่ะปู่บ่ที่จริงบ่อยากตีใส่หรอก
้ อืม
ปู่มันเป็นเลขเลี่ยง แต่มาอีแต่ว่า95มันเห็นอีหลีได้บัดมันเห็นอีหลีมันว่า95
ครับ
95ปู่เลยว่า95เนี่ย95มันเป็นจังได๋ มาคิดพ้อโอ้เลข
เว้าพื้นความมั่นใจ
เพราะว่ามันเข้าหึ
เว้าพื้นความมั่นใจเป็นใดงวดนี้เป็นจั่งใดซะกับงวดก่อนนี่ปู่มั่นใจจั่งใด
100% 1000%
งวดนี้
แม่น
คิดว่า 1000% บู๊ยลดจักหน่อยแหน่จัก500ซะปู่มันหลายโพดเดะ
1000% มันจังซี่เด้โยม
ครับผม
ไอ้ FC เอ้ยจังซี่ปู่น่ะนั่งสมาธิตอนคุมเลขตัวเดียวปู่นั่งเข้าไปนี่
อืม
นั่งคุมเอาเลขมันบ่ให้
เพิ่นบ่ให้
เพิ่นบ่ให้เพิ่นเห็นเลขของตัวเดียว ซ้ำถีบเขาออกมาคือจังพวกเขาส่ง ออกจากร่างหงายตึมโลด
โอ้ไงเติมเลยคุ้มไปคักๆ
หงายตึมลงเลย คุมบ่ให้คือเขาเพ่งบ่ได้เลย
โอ้บ่ให้
บ่ให้เข้าไปก็เห็นเลขหกหงายออกมา มามื้อนั้นลงไปบอกปู่นั่นว่าโอ้ยลงมา สมาธิ บ่คงที่เว้ยสมาธิบ่เข้าเว้ยสมาธิจิตบ่ได้จิตบ่นิ่ง
อื ม ครับผม
ก็เลยว่าโอ้มันจิตบ่นิ่ง
ครับ
เด็กคือบ่เข้า ลงไปนั่งบัดบ่แม่นนั่งแล้วมันย่าง
ครับ ย่างจงกรม
ย่างจงกรมใส่เอาเบิดมือวันศีล
บู๊ย่างเบิดมือเลย
ย่าง
เอาเวลาได้สันเข่า
ย่างย่างนั่งย่างนั่ง สันเขาแล้วนี่ละ
บ่สันเขาแล้วค่อยย่างบ่โอ้
ย่างพอสันเขาแล้วก็ลงย่างที่แรกว่าสิย่างย่อย
ย่ำเว้นก็ย่าง
กลางเว้นย่างกลางเว้นเนี่ยโลด
ย่ำคืนก็ย่าง
มันขึ้นก็ย่างพอสวดมนต์ลงไปแล้วก็ไปย่างอีก น่าจะมาฝันเลยอีกว่า
โอ้
มาฝัน
ครับ
ยังมาฝันเลยอีก ฝันหันบ่มั่นใจ
อืม
อ่ะกูบ่บอกหรอกเนี่ยตัวนั้น แต่ว่าไม่เห็นเมื่อคืนนี่บัดไม่มาควบมาหูว่าจิตเจ้าของนิ่งแล้ว
ครับ อืม
ตัวนี้เลยก็เลยว่าคือว่าแม่นแท้แม่นอยู่บ่วะ
ครับผม
จน ลูกก็มานั่งอยู่ พระ ในวัดนำกันเพิ่นอยู่กุฏิทางล่างเพิ่นปู่ไปบิณฑบาตบ่กำลังแต่งตัวสิไปกันนี่เลยว่า
ครับ
จนเกือบขึ้นมาบ่ทันเขาเจ้า
อื
มานั่งพิจารณาเลขอยู่มื้อเช้า
ม แปลว่าเป็นย้อนเมื่อคืนนี้เนาะค่อยเลยมั่นใจ
เจนย้อนมื้อคืน
1000% นี่
แม่น
มั่นใจ 1000% นี่ย้อนว่าเมื่อคืนนี้ได้คักได้แน่เพิ่นมาบอกคักบอกแน่แล้วเนาะปู่เนาะ
ว่ามันคักแล้วว่าซั่น
อืม
มันมั่นใจล่ะ
เอาไงคันสมมุติว่าเป็น
บาดนี้นี่ล่ะมันปัญหาตัวนี้ญาติโยมเฮากัน ผู้ใดเลขมันตรงใจผู้ใดมักก็ เฝ้าหาเอานะเลขเก้าหาปู่คิดว่ามันสิเป็นเลขมงคลเขาเจ้ามันติดเลขอัน
อันไว้ไว้นี่95
ญาติโยม
ครับ
เก้าหาเก้านี่ปู่หาจับลอตเตอรี่นะจับเอาก่อน
ครับ
แต่ปู่บ่ทันได้พอใบดอกงวดนี้
95 ก็ซื้อ65นำ
หกหานั่นแน่
ครับผม765
มันก็มีสิทธิ์อยู่เลยล่ะงวดตัวนี้มันก็เคยออกอยู่
ครับ อืม แต่ความหมายก็ตัดหน้าตัดหลังพร้อมเนาะปู่เนาะ
ตัดเอา มันไม่เลขเอาตัวอื่นมาตัดเอาเลขนั้นซุ่มสามตัวของมันนี่ตัดเอาเหรียญเอา
ครับ ครับผม
ซ้ำนั่นล่ะ
อืมเอา
สิโซ่อยู่บ่เลข
โชคก็ค่อยตัดแปะเอา
อ๋อ
ตัดแปลเอา
ครับผม
เฮาสลับใส่
ครับผมตัดแปะให้เพิ่นเบิ่งเอา
เอาซั่นล่ะ
เอาสั้นตัวละเนาะปู่เนาะเอาวันนี้ก็กวนปู่ซ้ำนี่ครับผมขอบคุณปู่หลายๆครับผมครับ
เสร็จกลับไปสวดมนต์เอา
ครับ
เจริญพรเจริญพรมันหมานเด้อทุกคนเด้อทุกคน
ครับผม
FC